สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมหรือว่าลัคนากุมนะคะ ดวงชะตาของคุณโดยรวมเรื่องเงินงานความรักนะคะ ในปักแรกครึ่งปีแรกของคุณเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ใช้ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล แล้วก็ไพ่ของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ที่คุณเห็นหน้าไพ่อยู่นี้นะคะ ก็คือการเปิดไว้แล้วในส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะเปิดให้คุณเพิ่มนะคะ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ สามารถที่จะรับฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ความเฮงความปังของชาวราศีกุมนะคะ มีเกณฑ์ที่ดวงชะตาของคุณเป็นเหมือนกับนัยยะของบุญกุศลเก่าหนุนนำนะคะ ความรุ่งเรืองความเจริญให้กับคุณบางคนเนี่ยได้อะไรที่มันเคยเป็นของของคุณอยู่แล้วกลับคืนมา บางท่านนะคะ คุณอาจจะ รู้สึกถึง ความสบายใจมากยิ่งขึ้น หรือต้องออกไปทำอะไรแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามีพลัง มีความ มั่นอกมั่นใจ แล้วก็อยากจะทำอะไรแบบกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าคนที่เขาอยู่รอบข้างคุณ หรือคนที่เขาคอย support คุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี บางท่านเนี่ยได้รับมรดก ได้รับทรัพย์สินเงินทอง หรือโอกาสดีๆจากเพื่อนกัลยาณมิตร หรือคนที่เขาคอยช่วยเหลือคุณ คอยชี้นำแนวทาง หรือว่าช่วยเหลือคุณ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภ มีเกณฑ์ที่จะได้ อะไรดีๆมาจากคนที่ คนรู้จัก คนที่คุณรู้จักนะคะ ประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญใครหลายคนมีโอกาสจะได้พบรักใหม่ โดยเฉพาะคนโสด คนที่มองหาคู่นะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอรักแท้ เจอคนที่เป็นเนื้อคู่เนื้อนาบุญกันจริงๆนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเป็นช่วงดวงเปิด แล้วก็เป็นนัยยะซึ่งตัวคุณเองเนี่ยกระตือรือร้นในการที่จะทำอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ความสำเร็จความมั่นคงของคุณเริ่มต้นขึ้นได้อย่างชัดเจน บางคนหน้าที่การงานถูกจบถูกเปลี่ยนจากอะไรมา ด้วยความสามารถของตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะยังอยู่ในสายงานเดิม แต่มันมีอะไรทำมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นงานทำที่ หลากหลาย หรือทำได้หลายแผนกหลายลักษณะอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่คุณเปลี่ยนงานตัดสินใจจบ เพราะว่ามันเหนื่อยมันท้อแล้วรู้สึกว่ายิ่งทำเหมือนยิ่ง รู้สึกอึดอัดอะ รู้สึกเหมือนไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองน่ะ คุณเริ่มต้นงานใหม่ก็มีโอกาสที่คุณจะทำแบบ ทำสบายขึ้น ทำง่ายขึ้น หรือว่าใช้สมองใช้ความคิด ใช้ความสามารถส่วนตัวทำตรงนั้น แล้วมันมีโอกาสที่ทำให้คุณ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ในเขาเรียกว่าอาจจะเป็นงานอดิเรกของคุณก็ได้ เป็นงานเสริมแต่ว่า มันทำแล้วเนี่ยมันได้อะไรดีๆเข้ามา มีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณเลือกทำอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเรื่องงานนะคะ แต่ว่าให้เป็นเก้าถ้วยเนี่ยคุณทำได้แทบทุกอย่างรับมือได้ทุกอย่างบางคนนะคะ ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วอ่ะ เหมือนคุณทำได้ดีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ว่างเว้นอะไรเลย บางคนเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งค่อนข้างจะเหนื่อย แล้วตัวคุณเองก็ค่อนข้างจะคิดมาก ให้ระวังความคิดของตัวเองชาวราศีกุม ความคิด นะคะ อาจจะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกท้อ อาจจะทำให้คุณเองรู้สึกว่า อะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นปัญหาอยู่มันไม่มีทางออก แต่ที่จริงแล้วเนี่ยคุณสามารถจะแก้ไขมันได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะคะ บางคนอาจจะต้องข้องเกี่ยวกับงานสายงานซึ่งมันพัวพันกับใครหลายๆคนน่ะ ที่จริงแล้วเนี่ย เรารู้สึกอึดอัดแต่ต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะ คือบางคนอาจจะใช้วิธีทำอะไรหลายๆอย่างแล้วไม่ต้องไปคิดถึงจุดๆนั้น มันก็เหมือนกับ แชร์ความรู้สึกตรงที่คุณ toxic ตรงที่คุณไม่สบายใจออกไปได้หาอะไรทำเพิ่มในลักษณะนี้มันยิ่งทำให้ คุณสามารถจะทำงานตัวเดิมหรืองานที่มันทำให้คุณไม่สบายใจต่อได้ต่อไปได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่เงินของคุณนะ การเงินของคุณนะมั่นคงมากยิ่งขึ้นบางคนนะคะคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชนิดที่ว่า คู่แข่งคู่ต่อสู้ นะคะไม่สามารถจะเอาชนะคุณได้คือคุณเป็นคนที่ทั้งเก่งแล้วก็เป็นคนที่รู้จักคิดรู้จักวางแผนนะคะไพ่ของ King of Wands เนี่ยการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นบางคนมีโอกาส ที่จะหยิบจับเงินก้อนโตหรือว่าโอกาสดีๆทางการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะบางท่านเป็นเงินจากความเสน่หาจากคนที่เขารักเมตตาคุณนะกัลยาณมิตรหรือมีคนมา support มีคนมา support เรื่องการเงินให้กับคุณเรื่อยๆนะคะมีกินมีใช้บางคนเนี่ย ทำอะไรที่มันเป็นงานเดิมหรือสิ่งที่คุณเคยตั้งใจทำเอาไว้ทำค้างไว้หรือว่าผลผลงานเก่าๆสิ่งที่คุณพยายามทำมาในระยะยาวอ่ะมันเริ่มให้ผล ให้ผลิดอกออกผลเรื่องเงินของคุณเนี่ยมันมาได้เรื่อยๆนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีกุมนะคะถ้าตัวคุณเอง ช่วงนี้นะคะไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยคิดมากแล้วก็อย่าเอาปัญหาที่คาราคาซังจากคนอื่นมาคิดนะที่จริงโดยภาพรวมแล้วดวงชะตาคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีนะแต่เพื่อนอาจจะ อาจจะเหนื่อยอาจจะหนักแล้วก็อาจจะบ่นจนทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกเครียดนะคะอันนี้ให้ระวังแล้วก็ในส่วนของ ความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องการงานของคุณยังมีอีกนะไพ่เป็น The Star กับ The World ใครที่ทำงานในโลกโซเชียลสื่อออนไลน์หรือว่าความสามารถส่วนตัวของคุณน่ะโดดเด่นมากๆมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นมีคนยอมรับแล้วก็อุปสรรคในเรื่องการงานถ้าเป็นงานสายที่ คุณเป็นคนที่โดดเด่นน่ะ ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาอะไรมาก นอกจากว่าคุณจะเจอการ เขาเรียกว่ากลั่นแกล้ง การยุแยงตะแคงรั่วบ้างนะคะ ถ้าคุณไม่ได้คิดหนักตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ก็ผ่านไปได้ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย คุณสามารถจะผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ บางคนเนี่ยมีโอกาสได้ก่อร่างสร้างตัว ได้เสริม ได้เพิ่มอะไรนะคะ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของคุณนะ หรือว่าการทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้านนะคะ บางคนก็ใช้เงินในความรักความสัมพันธ์นะ คุณมีโอกาสจะได้เจอคู่นะคะ เจอความรักที่ดีนะคะ ไพ่เป็นสองเหรียญ เดอะซัน เก้าไม้เท้า แล้วก็ราชา ไม่ใช่ อัศวินถือ อัศวินดาบนะคะ เจอคนที่วนเข้ามาในชีวิตของคุณ ในย่านนี้อาจจะเป็นคนเก่านะคะ ไพ่สองเหรียญ ไพ่หกถ้วยอาจจะเป็นคนเก่าที่เคยคุยกัน หรือว่าเป็นคนในอดีตชาติ เป็นคนที่เคยรู้จักกันแล้ว เป็นคนที่คอยช่วยเหลือ support คุณ หรือถ้าเขาเป็นคนใหม่จริงๆ จะเป็นคนที่อยู่ในยะเกี่ยวเนื่องในเรื่องการทำงานนะ เป็นคนที่เจอกันในเรื่องของระยะทางนะคะ บางท่านเนี่ยเป็น The Sun หมายถึงว่ามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักของคุณมากๆ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณพยายามจะปิดกั้นตัวเองนะ บางคนอาจจะเข้าใจว่าความรักไม่สำคัญ สำคัญคือเรื่องการงานและเรื่องการเงินมากกว่านะคะ แต่หลายคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องความสัมพันธ์ สามารถจะมุ่งมั่น แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปร่วมกันได้นะ เพราะไพ่เป็น Two of Pentacles นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัว แล้วคนรักคุณก็เช่นเดียวกัน บางคนอาจจะมีบุตร บางคนอาจจะมีเรื่องการเงินที่คุณเกี่ยวเนื่องกันช่วยเหลือ support กันกับคนรักนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับเพื่อนกันไปเลย เพื่อนร่วมเป็นร่วมตายนะคะ มีเงินก็เก็บเงินด้วยกัน ใช้เงินก็ใช้ด้วยกันนะคะ แล้วบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทาง มีการได้โยกย้าย บางครั้งเจอปัญหาหนักในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ย มันเป็นการที่ชาวราศีกุมไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามคุณจะไม่ยอมแพ้กับมันนะ ถึงแม้บางคนเนี่ยอาจจะเจอกับเรื่องความรักที่เป็นรักซ้อนหรือความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะเข้าใจกันนะคะ แต่ว่ายังไงคุณก็ผ่านตรงนั้นไปได้ ให้เป็นอัศวินถือดาบนะคะ คุณจะไม่ยอมที่จะให้อะไรมันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วมันเป็นความผิดพลาดที่มันเป็นระยะยาวนะคะ คุณจะพยายามลบมันออกไปแล้วคุณจะพยายามเหมือนกับให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจคนรักอยู่เสมอ ทำให้คุณและคนรักเนี่ยก้าวผ่านอุปสรรคร่วมกันไปได้ หลายคนหลายคู่ที่เกิดของชาวราศีกุมนะคะ เชื่อว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงในความรักมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นคู่ที่สมบุกสมบันไปร่วมกันนะคะ ขอให้เป็นความรักที่ยั่งยืน เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบตลอดไปนะคะ เรามาดูนะคะว่า ไพ่ Oracle ของพระพิฆเนศนะคะ ไพ่แสงสุขอยากจะบอกอะไรชาวราศีกุมนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไร อยากจะเตือนอะไรชาวราศีกุมบ้างในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ แปดสิบเก้า นะคะ แล้วก็ไพ่พระโพธิสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ บุญกุศลหนุนนำจริงๆนะคะ ไพ่หมายเลข แปดสิบเก้า ของคุณนะคะ ความนอบน้อมนะคะ คุณได้ไพ่ของความนอบน้อมนะคะ หมายถึงอย่างไรนะคะ หลายคนที่เกิดราศีกุม คุณเป็นคนที่ยึดมั่นในคุณงามความดีนะคะ ไพ่ใบ ไพ่หมายเลข แปดสิบห้า นะคะ หมายเลข แปดสิบห้า หมายเลข แปดสิบเก้า แล้วก็ สิบสี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกคุณว่าอย่า อยากจะให้คุณเนี่ย อย่าเลิกสร้างคุณงามความดีนะคะ ใครที่ชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไหว้พระหรือว่าสร้างกุศลมาตลอดนะคะ ใบแดงใบนี้หมายถึงว่าอย่าออกจากศีลธรรม อย่าออกจากความดีงาม อย่าออกจากสิ่งที่คุณพยายามทำ เพราะว่าคุณกำลังจะพ้นบ่วงกรรมขวากหนาม แล้วก็วิบากกรรมไปสู่จุดที่ดีกว่าแล้วสูงกว่า เนื่องจาก เนื่องจากเนื้อนาบุญบุญเก่าของคุณนะคะ บางคนจะได้โอกาสดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายๆท่านน่ะมีสิ่งที่คุณตั้งใจต้องการมุ่งหวังเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือโอกาสดีๆ หรือสิ่งดีๆในเรื่องใดก็ตาม มีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่สิ่งนั้นกำลังจะมาหาคุณ คุณอย่าลดละเลิกในการสร้างสิ่งดีงาม แล้วก็ทำคุณงามความดีนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควบคู่กันสำหรับชาวราศีกุม เราเชื่อว่าหลายคนน่ะคุณมี ในเรื่องของการปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็บางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่ยึดถือยึดมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ดี บางท่านมีโอกาสได้ซื้อของ ได้สิ่งดีๆ ได้อะไรที่คุณต้องการมา โดยชนิดที่ว่า บางท่านเหมือนกับปาฏิหาริย์ บางท่านเหมือนกับว่า คือเป็นความพยายามที่ได้มาจริงๆ แล้วคุณมีความสุขที่ได้รับสิ่งนั้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นของนะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความรัก จะเป็นในเรื่องใดก็ตาม ซึ่งจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้คุณน้อมรับเอาไป แล้วก็ความนอบน้อมใบนี้นะคะ ผู้อ่านอยากจะบอกคุณว่าเขาต้องการให้คุณเองนอบน้อมเคารพต่อผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ นอบน้อมเคารพต่อพระรัตนตรัย นอบน้อมเคารพต่อคนที่เขารักเมตตาคุณรวมไปถึงเพื่อนหรือกัลยาณมิตรของคุณ เพราะว่า ถ้าคุณแสดงออกด้วยความนอบน้อมด้วยความเคารพผู้อื่น มันยิ่งจะทำให้ดวงชะตาของคุณยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้เกียรติตัวเองให้เกียรติผู้อื่นนะคะ จะมีสิ่งดีๆตามเข้ามาในชีวิตของคุณปฏิบัติกับคนอื่น ในทิศทางที่ดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาตัวคุณได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือคำทำนายอันรุ่งโรจน์ของชาว ราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครึ่งปีแรกของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกคุณนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคำทำนายไปก่อนนะคะ